ครับคุณธำรงเงาพุ่มทอง
เตสังวัวปัสสโม
ท่านกำนันสุวัสดิ์สิริมีเขตเลือกตั้งที่สองนะครับในนามกลุ่มเรารักกำนันนะครับที่เขตครับรักความสุขท่านจักรสารรัตนะนะครับ
คุณแม่เพียร ศรีกาเกตนะครับ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนทั้งหมดสี่ท่านนะครับคือคุณชะลอ รักความสุขคุณเฉลียวรักความสุข คุณ คุณฉลวยรักความสุขนะครับคุณเฉลียวรักความสุขคุณมาลีรักความสุขนะครับ ชีวิตสมรสนะครับท่านได้สมรสกับคุณ พ่อบรรณาโตกลางนะครับมีบุตรด้วยกันทั้งหมดสามท่านนะครับคือคุณอเนกโตกลาง คุณอนันต์โตกลางคุณจรัญโตกลางนะครับ ชีวิตสุดท้ายของท่านนะครับท่านก็ได้ล้มป่วยนะครับรักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทยาตัตมคุณหรือโรงพยาบาลบางละมุงเรานะครับ ทางโรงพยาบาลก็ วินิจฉัยนะครับท่านติดเชื้อ ที่เจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาที รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบแปดปี
มาเนววิปากาทานิยาธรรมา นุสัมมโร โค วินโยสุขีติคายุ
หาอะไรไม่ได้ก็จะใช้งานไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
ไม่เดินกระโดดกระโดด เอาดิ ไม่เดินกระโดดกระโดด
เดี๋ยวรักความสุขนะครับซึ่ง ทางครอบครัวลูกหลานก็ได้นำร่างท่านประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลณวัดประชุมคงคานะครับ การบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมจำนวนทั้งหมดสามคืน ซึ่งคืนนี้เป็นคืนที่สองของการบำเพ็ญกุศล และคืนนี้ทางครอบครัวของผู้วายชนก็ได้รับเกียรติจากทาง เทศบาลนะครับ ซึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย
สัมปยุตตังรูปะรัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวาภโลอุปลาปฏิสัจจิกาจิกัตถปรมัตเถนะเตนะวัตอุคโลอุปลาปฏิสัจจิกัตติเตสังอุปสันติอายุวันวาทนาสีเลสนิ
กุศลนะครับให้แก่ผู้วายชน
อสังขหิเตนะอาสาอรุพิโนธรรมาโหติเยวาปนตสัมมนังวาธรรมารัมมนังปันนังโหติโสมนัสสหคตังญาณ มาสัมพุทธัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโต
อปรัจกชาติกาปฏิกตัญชลีอ
อะเย วาลสาลัมมนังวาโหต วากิจิลุปะตังวายังกุเลอัญโยปิตวา อิเตนะสังขหิตังสังเนะสัมปยุตตังปัญญาติโยขันธปัญญาปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโต
ถ่ายเก็บไว้
อุปโตอุชโนโอตละอุปะมโนนิยโตอายปฏิปันโน อุ หัตถายโยสัน โลอุปลาปฏิสันติปัน โย อัญญมัญญปัจเตภวาตวันกายุโกภวะ พุทธาปจาติเตสังอุปัสโมสุโข อานิ
กุศลนะครับทางท่านเจ้าภาพรงนะครับ ฟุตบอล
อวิคตปัจปัจจโยสัมปยมนิสยปัจจโยปัจจโยอัญ ญมัญญปมนปัจจโยอธิปติปัจจโยสละโมหาเยวาปเอกาชังอภิสัญโยหิตวาโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังนะอสังฆหิตังสัมปโยจวิมุตโตอสมัจจวิมุตตปริหารธรรมโยสัจฉิกะโหปรมัตโตเอวังวัฏเวอาปฏิสัจฉิกะปรมัตถวะปุอโลอุปลาปฏิบัติ